คนที่คุณชอบก็ชอบคุณเหมือนกัน รู้ได้ด้วย 2 สิ่งนี้ คลิปนี้ผมมีวิธีดีๆนะครับ ในการสังเกตอาการคนที่เราแอบชอบ แล้วอยากจะรู้ว่าเขาชอบเรากลับคืนบ้างหรือเปล่า ใช้ 2 สิ่งนี้ได้เลยนะครับ ข้อที่ 1 คุยเรื่องของเขาให้เราฟังเยอะ ถ้าเกิดคุณเริ่มคุยอะไรบางอย่างกับเขาไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิท หรือว่าเป็นเพื่อนที่ทำงานหรือว่าได้คุยกันบ้างแหละ ก็อยากรู้ว่าเขามีใจให้หรือเปล่าวะหรือว่าคุยไปงั้นๆแหละ หรือว่าเรามโนไปเอง ข้อที่1คือให้คุณสังเกตเวลาคุยนะครับ สังเกตว่าเขาคนนั้นคุยเรื่องส่วนตัวเขาบ้างหรือเปล่า เล่าชีวิตประวัติเขาบ้างหรือเปล่า สมัยที่ผมจีบผู้หญิงนะครับ ผมก็มักจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง เราไม่รู้จะพูดอะไรนะเราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงชอบอะไรด้วย ยิ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีสื่อโซเชียลอย่างเงี้ย เราก็สืบค้นหายาก เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากการคุยให้เยอะๆก่อน ด้วยการเล่าอะไรออกไปผมไปทำอันนี้มา วันนี้ไปทำงานมานะ ไปเจอเหตุการณ์นั้นนี้ คือเล่าชีวิตส่วนตัว ยิ่งลึก ยิ่งส่วนตัวเท่าไหร่ แสดงว่าเขาเนี่ยยิ่งชอบคุณเท่านั้น และมาสู่ข้อที่2 ตามไลค์ตามส่อง ยุคนี้ก็ต้องเข้ายุคใหม่นะครับ ก็คือเป็นยุคของโลกออนไลน์อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเกม YouTube TikTok Facebook IG ล้วนแล้วแต่เป็นบ้านหลังที่2ของเราที่เราจะชอบไปพูดคุย ไปบ่นไปร้องไห้ ไปดีใจนะครับ ไปถ่ายคลิปถ่ายรูปลงในบ้านแห่งนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเขาก็มักจะตาม ถ้าเกิดเขาชอบคุณอ่ะยังไงเขาก็ต้องตามไปถูกใจเว้ยเอาตัวคุณเองอ่ะถ้าเกิดคุณไม่เห็นชอบผู้ชายคนนี้เลย คุณจะไปส่องเขาทำไมอะครับใช่ไหมคุณจะส่องเขาแรกๆจะส่องอีกสักกี่ครั้งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ชอบเขาไง เช่นเดียวกันกับผู้ชายนั่นแหละ ถ้าเกิดเขาไม่ชอบคุณนะครับ เขาไม่ส่องคุณหรอก เขาไม่ถูกใจคุณแม้แต่ครั้งเดียวเลย แต่ตรงกันข้าม ถ้าเกิดเขาแอบชอบคุณเช่นเดียวกันเนี่ย เขาก็มักจะเข้าไปดู Facebook คุณ ดู IG คุณ ไปดู TikTok คุณ เขาก็จะไปถูกใจด้วย คือมันเป็นการแบบเผยใจเล็กๆว่าฉันชอบเธอนะแต่ไม่กล้าบอก หรือว่าเป็นผู้ชายเข้มขรึมไม่รู้จะทำไง แต่พอเป็นโลกออนไลน์เว้ย มันก็แค่กดถูกใจเว้ย เขาก็จะไปติ๊ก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 ใช่ไหมมันก็ง่าย มันก็สะดวก แอบบอกเป็นนัยๆว่าฉันชอบเธอนะ แต่ไม่รู้จะบอกยังไงดีอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อคุณรู้แล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ค่อยใช้ step ต่อไปในการค่อยๆพูดคุย ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดึงดูดให้เขาเข้ามารักเราได้มากขึ้น ดังนั้นคนที่คุณชอบก็ชอบคุณเหมือนกัน รู้ได้ด้วย2สิ่งนี้